มะนาวแสนจะอดทน ไม่มีน้ำกินก็ยังอยู่ได้ ขณะนี้ผมกำลังนำไปใกล้ๆกับแมคโคร ของช่างนัน ซึ่งกำลังขุดอยู่ ตอนนี้ก็ทำงานมาร่วม 5 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ งานทั้งหมดนี้น่าจะมากกว่า ดูแล้วน่าจะมากกว่า 15 ชั่วโมง ซึ่งเราก็จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องจักรกลเข้ามาช่วย ช่างนั้นเขาทำงานค่อนข้างละเอียด ค่อยๆทำไป การทำเกษตรจะต้องลงทุน ลงแรงและจะต้องมาช่วยกันดูแล เมื่อผมนำกล้องมาบริเวณที่ดินที่เป็นแปลง ก็จะมีระบบคูน้ำรองรับน้ำจากภูเขา ซึ่งเป็นระบบที่ออกแบบไว้ดีมาก ถ้าหากมีน้ำดังที่เคยเป็นก็จะไม่เกิดปัญหาใดๆ